อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับนุ่นอีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้นะคะนุ่นก็มารีวิวรถนะคะ ให้คุณลูกค้าได้ชมนะคะ ก็วันนี้นุ่นก็มาพร้อมกับเจ้ารถคันนี้เลยเนาะเป็น Honda City นะคะ รุ่น 1.5V นะคะ ปี 2017 นะคะสำหรับราคาขายนะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 445,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้า สำหรับคุณลูกค้านะคะ แฟนๆ Honda ทั้งหลายนะคะ บอกเลยว่าพลาดไม่ได้นะคะ กับวันนี้ที่นุ่นนะคะ ก็จะมารีวิวเดินดูนะคะ รอบๆตัวรถนะคะ การดีไซน์ออกแบบของรถคันนี้นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ แล้วก็ออปชันนะคะ ภายในตัวรถนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันเนาะไปเรามาชมพร้อมกันเลยดีกว่ามาเรามาเริ่มกันในส่วนของกระจังด้านหน้าของตัวรถคันนี้นะคะ ซึ่ง สำหรับคันนี้นะคะ มีการออกแบบที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ของเขามากๆเลยนะคะ ในส่วนของแบรนด์ Honda นั่นเองนะคะ ที่เป็นแบรนด์หลักนะคะ โอ้โห นุ่นบอกเลยว่าบอดี้เขานะคะค่อนข้างแข็งแรงและทนทานมากๆนะคะ นี่นะคะ ในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ เขาออกแบบนะคะ โดยการนี่เป็นแถบโครเมียมเรียวยาวแบบนี้นะคะ สีเงินเงินแบบนี้ โอ้โห ดูดีดูทันสมัยแบบ หรูหราเวอร์วังมากเลยนะคะ ในส่วนตรงนี้เนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะมีการออกแบบให้เป็นรังผึ้งแบบนี้นะคะ เพื่ออะไรก็คือนี่นะคะ ช่วยสามารถระบายความร้อนนะคะ จากห้องเครื่องได้ด้วยนะคะ มาดูในส่วนของชุดโคมไฟกันบ้างเนาะ ซึ่งในส่วนของชุดโคมไฟนะคะคันนี้ได้ชุดโคมไฟหน้านะคะ แบบ multi reflector นะคะ แล้วก็มีการตกแต่งด้วยไฟ daylight ด้านในนี้นะคะ ให้ดูแบบ อารมณ์โฉบเฉี่ยวนะคะ นี่การออกแบบของเขาเรียวยาวแบบนี้เลยนะคะ ดูดีมากๆเลยเนาะ โอ้โห นี่ให้ดูกันเลยว่าการออกแบบของเขานะคะ ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเป็นอย่างมากเลยนะคะ มาเรามาดูกันในส่วนของล้อของตัวรถคันนี้กันบ้างนะคะ ซึ่งในส่วนของล้อนะคะคันนี้จะได้เป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ เดิมแท้จากโรงงานจากศูนย์ Honda เลยนะคะ อันนี้เป็นของเดิมของแท้เลยนะคะ ขนาด 15 นิ้วทั้ง 4 วงเลยนะคะ มาดูในส่วนของยางกันบ้างนะคะ ในส่วนของยางเดี๋ยวเราจะหาไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าคันนี้ได้ยางปีอะไร เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ หาไปพร้อมๆกัน นี่นะคะ นี่ได้ยางสัปดาห์ที่ 42 นะคะ ปี 2020 นั่นเอง โอ้โห ยางทั้ง 4 เส้นนะคะ ปี 2020 เพิ่งเปลี่ยนดอกยาง เพิ่งเปลี่ยนยางทั้ง 4 เส้นกันเลยนะคะ คุณลูกค้า ใครที่ได้คันนี้ไปนะคะ มีการเปลี่ยนยางมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มาดูในส่วนของตรงนี้กันบ้าง ในส่วนของตรงนี้คืออะไรกันนะซึ่งในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ที่ติดมาในส่วนของด้านข้างของลำตัวรถคันนี้นะคะ มีการออกแบบที่แบบค่อนข้างลงตัวนะคะ รับกับคมสันเหลี่ยมของตัวรถนะคะมาในส่วนของกระจกมองข้างกันบ้างนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะเป็นตัว V นะคะ กระจกมองข้างเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้านะคะ ในส่วนของฝาครอบนะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองเนาะ มาในส่วนของคันนี้อีกเช่นเคย เจ้าของคนเก่ามีการติดตั้งฟิล์มมาให้คุณลูกค้าท่านใหม่มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งจะบอกว่าพร้อมใช้งานมากๆเลย มาดูจุดตรงนี้กันบ้างนะคะ ในส่วนของมือเปิดประตูนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ จะสังเกตเห็นว่ามีปุ่มสีดำๆตรงนี้นะคะ ในส่วนของตรงนี้เนาะ เพียงแค่เรามีกุญแจรีโมทนะคะ อยู่ในระยะรัศมีของเขานะคะ โดยที่เราไม่ต้องกดปลดล็อกนะคะ สามารถดึง ออกได้เลยนะคะคันนี้เนาะ เราไม่ต้องกดปลดล็อกนะคะ เพียงแค่เราอยู่ใกล้ๆนะคะ สามารถใช้เปิดประตูกันได้เลยเนาะ มานี่นะคะ ดูด้านข้างของตัวรถคันนี้นะคะ นี่คมสันเหลี่ยมนะคะ โอ้โห ออกแบบค่อนข้างลงตัวนะคะ นี่นะคะ ให้ดูกันเห็นกันชัดๆเลยนะคะว่ารถคันนี้นะคะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนสีแต่อย่างใดนะคะ อันนี้คือสีเดิมๆของตัวรถคันนี้เลยเนาะ สีนี้นะคะนุ่นบอกเลยว่าเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายมากๆเลย มาเดี๋ยวมาดูด้านหลังตัวรถคันนี้กันบ้างนะคะ ว่าคันนี้นะมีการออกแบบเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะนี่นะคะ ไล่มาตั้งแต่นี่เลย ไฟด้านท้ายของตัวรถคันนี้นะคะ ไฟท้ายเนาะนี่มีการออกแบบที่แบบ ดูโฉบเฉี่ยวนะคะ เป็นแบบไฟท้ายที่ค่อนข้างส่องสว่างนะคะ กันอุบัติเหตุได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ นี่เนาะมีการเชื่อมต่อไฟท้ายทั้งสองข้างนะคะ ด้วยคิ้วฝากระโปรงท้ายขอบโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของไฟทับทิมมาให้นะคะ ถึง 2 จุดด้านท้ายกันเลยนะคะ คุณลูกค้า มาเดี๋ยวต่อไปนุ่นก็จะเปิดในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังให้ดูกันนะคะ ซึ่งสามารถนะคะใช้รีโมทนะคะ เปิดฝาท้ายด้านหลังได้เลยนะคะ เพียงแค่กดค้างเนาะนี่ก็สามารถเปิดได้เลย มา ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็นุ่นจะบอกว่า Honda City นะคะ เป็นรถเก๋งขนาดกลางเนาะมีพื้นที่คือจะบอกว่ากว้างนะคะนี่กว้างขนาดนี้เลยเนาะเก็บของได้คือเยอะจริงๆนะคะคันนี้เดินทางไกลๆบ้านที่มีครอบครัวหรือว่ามีเด็กเล็กนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลย มีพื้นที่เก็บของเยอะ เดินทางไปไหนมาไหนสะดวกจริงๆนะคะคุณลูกค้า มา โอ้โหในส่วนของด้านล่างนะคะ เราก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองนะคะ ถุงเครื่องมือนะคะ แล้วก็แม่แรงนี่แม่แรงจะอยู่ตรงนี้นะ นี่ก็คือจะมีเตียงมาให้คุณลูกค้านะคะ ไว้ใช้ในยามฉุกเฉินได้ด้วยนะคะ มาดูกันบ้างในส่วนของน็อตฝากระโปรงท้ายนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะน็อตเป็นน็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีการขยับนะคะ ถามว่าสังเกตได้ยังไงดูได้เลยนะคะว่านี่น็อตไม่มีรอยไขรอยขยับอย่างแน่นอนนะคะ นี่ไล่ลงมาเลยเนาะในส่วนของ ซีลยางด้านท้ายนะคะ สามารถใช้เล็บจิกลงไปแบบนี้ได้นะคะ แปลว่าซีลยางสภาพยังดีอยู่นะคะ จะบอกว่ารถนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ คือเดิมเกือบ 100% เลยนะคะลูกค้าค่ะคันนี้เนาะนี่ไล่ลงมาเลยนะคะรอยเม็ดอาร์ตทุกอย่างยังอยู่ครบสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ขอบยางด้านท้าย ไม่มีรอยฉีกขาดแต่อย่างใดนะคะ คุณลูกค้า อยากจะให้มาเห็นด้วยตาตัวเองนะคะ ว่ารถคันนี้นะคะ สวยมากนะคะ สภาพสมบูรณ์เกือบ 100%เนาะไปเราเดินดูด้านนอกกันจบแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันบ้างนะคะว่า Honda City คันนี้นะคะ ภายในเขามีออปชันอย่างไรกันบ้างเนาะไป มาเรามาเริ่มกันที่แผงประตูด้านในนะคะ ซึ่งในส่วนของตรงนี้นะคะ แผงประตูด้านในเขานี่จะคุมโทนเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของมือเปิดประตูนะคะ ก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ แข็งแรงเปิดได้แบบค่อนข้างสะดวกมือนะคะ กระชับมือมากๆเลยเนาะมาในส่วนของตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแผงควบคุมนะคะ มีทั้งระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ แล้วก็กระจกนะคะ เป็นแบบปรับไฟฟ้าทั้ง 4 บานเนาะ แต่ว่าจะเป็นฝั่งออโต้นะคะสำหรับผู้ขับขี่นั่นเอง มาเรามาดูภายในตัวรถกันนะคะ ซึ่งนี่นะคะด้านขวามือของนุ่นเนาะก็จะเป็นตรงนี้นะคะเขาก็จะควบคุมในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบปรับไฟฟ้าเนาะนี่แล้วก็มีปุ่มสีเขียวๆตรงนี้ถามว่าคืออะไร ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม Econ Mode นะคะ เป็นปุ่มโหมดประหยัดพลังงานนะคะ ช่วย save นะคะ ได้เป็นอย่างดีเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู ตรงคอนโซลด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะคะ มาเรามาดูภายในตัวรถกันนะคะ มาในส่วนของคอนโซลด้านหน้ากันแล้วเนาะซึ่งในส่วนของตรงนี้นะคะเขาก็จะควบคุมด้วยโทนสีดำแบบนี้นะคะโอ้โหมีการออกแบบที่แบบค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ของเขาแล้วค่อนข้างลงตัวมากๆเลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้เนาะมาในส่วนของคอนโซลกลางนะคะคันนี้ก็จะได้เป็นเครื่องเสียงวิทยุนะคะ สามารถฟัง FM AM ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ฟัง CD ก็ได้ด้วยเนาะอันนี้นะคะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ ในส่วนของเครื่องเสียงตรงนี้นะคะ ก็คือจะติดตั้งมาตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตเลยนะคะ อันนี้คือเครื่องเสียงเดิมๆแท้ๆจากศูนย์เลยนะคะ ในส่วนของระบบแอร์นะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นระบบแอร์อนาล็อกเนาะนี่แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของช่องวางแก้วน้ำนะคะ แล้วก็คันนี้ขับง่ายๆเลยเป็นเกียร์ออโต้นะคะ สะดวกสบายแบบนี้เลย และที่สำคัญนะคะคันนี้จะได้เป็นกุญแจรีโมทนะคะ ต้องใช้นี่นะคะ กดปุ่ม Engine Start นะคะ เพียงแค่เหยียบเบรกกดปุ่ม Start เครื่องทำงานเลยนะคะ เพียงแค่มีกุญแจอยู่ในรัศมีใกล้ๆเท่านั้นเองเนาะ มาดูในส่วนของเบาะกันบ้างเนาะซึ่งในส่วนของเบาะนะคะคันนี้ก็ได้เป็นในส่วนของเบาะผ้านะคะ ซึ่งข้อดีของเขานะคะนุ่นจะบอกว่าดีมากๆเลยก็คือจอดที่กลางแดดนะคะ ช่วยระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ไม่อมความร้อนอย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ มีถุงลมนิรภัยนะคะจำนวน1คู่หน้านั่นเองเนาะอ่ะเดี๋ยวนุ่นจะไปนั่งในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ ให้ดูว่าด้านหลังนะคะ กว้างมากน้อยแค่ไหนกันเนาะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ตรงนี้เนาะสามารถนั่งได้แบบ3คนนะคะ ได้อย่างสบายๆเลยเนาะคือแบบไม่ต้องกลัวเบียดกันนะคะ ด้วยกับรถของเขานะคะ เป็นรถเก๋งขนาดกลางมีพื้นที่ภายในนะคะ ค่อนข้างกว้างกันเลยทีเดียว ในส่วนของหลังคาเพดานตรงนี้นะคะนุ่นจะบอกว่าคือภายในเขาสะอาดมากนะคะ มีพื้นที่เหนือศีรษะเยอะมากแล้วก็นี่นะคะนุ่นสูงประมาณ165นะคะ นี่ดูเป็นคนตัวสูงแต่ว่ามีพื้นที่นะคะ วางเท้ายืดขาได้แบบสบายเลยนะคะ มีพื้นที่คือค่อนข้างกว้างกันเลยทีเดียว เดี๋ยวนุ่นนะคะ ก็จะพาคุณลูกค้าไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้กันบ้างนะคะ มาเดี๋ยวเรานะคะจะมาดูในส่วนของเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้กันนะคะว่าขณะสตาร์ทรถและขณะเปิดแอร์นะคะ ซึ่งคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,500 ซีซีนะคะ เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นั่นเองเนาะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ ถามว่าสังเกตได้ยังไงนะคะ นุ่นนะคะก็มีวิธีมาสอนคุณลูกค้านะคะ ในการเลือกดูรถมือสองนะคะ ให้สังเกตจากรอยแต้มสีต่างๆนะคะ ทุกอย่างนะคะ องค์ประกอบต่างๆพวกนี้นะคะ จะต้องอยู่ครบนะคะ นี่นะคะ เป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ ไม่ได้มีการยกเครื่องนะคะ เปลี่ยนเครื่องแต่อย่างใดนะคะ รับประกันเลยนะคะ ว่าเป็นเครื่องยนต์เดิมแท้อย่างแน่นอนเนาะ ในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ ของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์นะคะ มีการตรวจเช็คมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานมากๆเลยเนาะ มาดูในส่วนของแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ ว่าน็อตทุกอย่างนะคะ ไม่มีการขยับอย่างแน่นอนนะคะ เป็นน็อตเดิมๆนี่นะคะ ไฟ daylight คือของเขานี่มีการออกแบบนี่บอกเลยว่าสวยดูเรียบหรูและดูออกแนวรถสปอร์ตมากๆเลยนะคะ นี่มาดูในส่วนของน็อตตรงนี้กันบ้างนะคะ นี่อยากจะให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ ว่าน็อตนะคะไม่มีการขยับเนาะ มาดูในส่วนของน็อตฝากระโปรงกันบ้างนะคะ นี่ น็อตฝากระโปรงไม่มีการขยับหรือขันมาก่อนนะคะ ซึ่งบ่งบอกว่าฝากระโปรงนะคะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนมาแต่อย่างใดนะคะ แปลว่ารถคันนี้ไม่ได้มีการชนหน้ามาอย่างแน่นอนเนาะ นี่อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสติกเกอร์มอกนะคะ ที่ว่าติดมาตั้งแต่โรงงานเลยเนาะนี่นะคะ ขอบซีลยางทุกอย่างสภาพยังดีอยู่สภาพเกือบ 100% เลยนะคะคันนี้ไม่ต้องห่วงนะคะว่ารถของเรานะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำหรือพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะ รับประกันเลยนะคะว่ารถของเพชรยนต์นะคะ คัดคุณภาพอย่างแน่นอนนะคะ และที่สำคัญนะคะ ด้วยกับสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะ มีเชื้อโรคแพร่ระบาดเข้ามานะคะ คุณลูกค้านะคะที่เลือกใช้บริการเพชรยนต์นะคะ นุ่นบอกเลยว่าตอนนี้ของเรานะคะ มีให้บริการพ่นยาฆ่าเชื้อโรคก่อนปล่อยรถไปถึงมือคุณลูกค้าอย่างแน่นอนนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ สามารถเข้ามาดูรถได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขา1นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ แล้วก็ส่วนสาขาที่2นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทยมีนบุรีนะคะ ซอยเสรีไทย 95 นะคะมีนบุรีกรุงเทพเช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าใครนะคะที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจของเพชรยนต์ให้ด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ นุ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ